แล้วก็ต้องพูดในสิ่งที่เขา คือพูดในสิ่งที่เขาอยากฟังนะครับ ไม่ใช่เราอยากจะบอกเขา พูดในสิ่งที่เขาอยากฟัง นี่คือหลักการของมันนะครับ ทำให้โดน อันไหนต่อไปเอ่ย แล้วก็พูดในวิธีที่เขาอยากได้ยินนะฮะ พูดว่าอะไรบ้างนะ ถ้าน้องบอก ถ้าเราตอบว่า ไม่อ้วนหรอก ยังน่ารักอยู่เลย โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว นะฮะ หรือจะพูดว่า น้องไม่อ้วนหรอก ไม่ ยังน่ารักอยู่เลย แบบไม่ confidence นะฮะ หรือจะพูดว่าเงียบๆ จริงๆน้องไม่อ้วนหรอกครับ น้องยังน่ารักอยู่เลย หรือจะพูดแบบธรรมดานะฮะ สำเนียงเสียงเนี่ย tone of voice เนี่ย มันจะเป็นอีก factor ที่สำคัญมาก ในโลกของดีไซน์นะครับ ในโลกของดีไซน์ก็คือว่าคุณรู้แล้วนะ คุณต้องสร้างบ้านทรงสเปนนะ แต่ว่า material ที่ใช้จะต่างกัน กลอนที่ใช้ ลูกบิดที่ใช้ texture ที่ใช้นะฮะ ในโลกแฟชั่นก็อาจจะเป็น material ที่ใช้เป็นยังไงนะฮะ การตัดเย็บ detail มันคือพูดในวิธีที่เขาอยากฟังนะครับ ในโฆษณาคือก็เดี๋ยวผมมีตัวอย่างโฆษณาให้ดูอันหนึ่งนะครับ ของการที่ พูด ถูกใจแล้วก็ในวิธีที่เขาอยากจะฟังนะครับ คือว่ามันอย่าเพิ่งนะ มันเป็นเรื่องของ การให้คนเลิกกินเหล้านะครับ ธรรมดาแล้วเนี่ย เราก็จะบอกเขาไง บอกเขาว่ากินเหล้าไม่ดีนะ มันเสียสติ อย่ากิน ก็เขาอยากเสียสติเขาถึงกินเหล้าไง จะบอกให้เขาไม่เสียสติ เขาจะเลิกไหมนะครับ กินเหล้าไม่ดีมันผิดศีลห้า ผิดศีลห้าแล้วไงเหรอ นะเขาคิดกันอย่างนี้นะครับ พวกกินเหล้านี่ผมไม่กินเหล้านะ แต่ว่า เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ work เราก็ต้องเข้าถึงใจเขาว่าจะทำไงให้เขาไม่กิน แล้วก็พูด ไม่ใช่พูดแบบ ไปสั่งสอนเขาไปว่าเขานะฮะ ก็ต้องมีวิธีพูดที่เขาฟังแล้วเขาก็เคลิ้มไปด้วย แล้วก็เห็นคล้องจองกับเราไปด้วยนะครับ นี่ตัวอย่างหนังนี่ดูได้ยัง ดูได้ยัง เชิญเลยครับ
ไอ้แดง
พี่เขานี่เป็นมะเร็งตับ ลำไส้อักเสบมะเร็งลำไส้
ขอบใจขอบใจเอาเชิญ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 ไอ้ชา
มะเร็งลำ
ตายไวๆนะครับพี่หนุ่ยครับขอให้ตับแข็งเป๊กนะครับความดัน
ให้ตับแข็งเป๊กเลยครับ
ขับรถขับลาก็โครมเดียวสมองเละกระจายตายทั้งครอบครัวนะครับ
เอาเหรอ ฮะ การให้เหล้าเท่ากับแช่ง รู้ไหม
ก็คร่าวๆนะให้เห็นว่า insight มันสำคัญยังไงนะครับ วิธีพูดยังไงเนี่ยให้คน พูดยังไง พูดในสิ่งที่เขาอยากฟัง แล้วก็พูดในสิ่งที่ในวิธีที่เขาอยากจะฟังด้วยนะครับ อันต่อไปอีกนิดนึงนะ คิดไม่ได้จะทำยังไง คิดไม่ออกจะทำยังไงนะครับ ผมคิดว่า มันเกิดขึ้นกับเราทุกคนนะ อีกสไลด์หนึ่งได้นะครับ คนเป็นเก่งก็เกิดขึ้นได้ วันหนึ่งอาจจะตันขึ้นมานะครับ เราเป็นแค่มนุษย์ ไม่ใช่ทุกคนเป็น genius หาคุณเพชร หาคุณสมชายดูได้ มันมีนะวัน ผมก็มีนะวันที่มัน ตันขึ้นมาเนี่ย มันตื่นขึ้นมา มันแองอย่างเงี้ย แฟนไปมีกิ๊กอย่างเงี้ย รถชนอย่างเงี้ย ถูกไหมฮะ ทุกอย่างมันทำให้ อารมณ์เรา ไม่อยู่ในสภาพที่จะคิดงานครีเอทีฟได้ แต่ว่าลูกค้าคอยไม่ได้นะครับ จะเอาละนะ ทีนี้ เราก็อาจจะมีวิธีในการ เราก็มีวิธีอะถ้าเราเป็น professional เราไม่สามารถจะบอกลูกค้าครับ เมื่อวานแฟนผมมีกิ๊กครับ ผมไม่คิดงานไม่ได้ครับ ผมไม่มีงานให้คุณนะครับ ขอโทษทีครับ ลูกค้าเขารับไม่ได้ไง เขามีวันที่เขาจะต้อง on air ต้อง launch ต้องทำต่างๆนานานะครับ เพราะฉะนั้น คุณก็ต้องมีวิธีที่จะคิดงานให้ได้ในยามคับขันนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าที่เราคิดไม่ได้เนี่ย สาเหตุมีมันเมื่อกี้มันคิดไม่ออกเพราะอะไรเยอะแยะ แต่ว่าจะคิดให้ได้ทำยังไงนะครับ มันมีอยู่2 element เท่านั้นเองที่เราคิดที่เราต้องให้คิดให้ออกเนี่ย ก็คือว่าหนึ่งคือตัวเราเองนะครับ ในต่อคิดไม่ออกแล้ววันนี้นะครับ จะทำไงกับในต่อดีนะครับ ที่สองคือสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนี่ไม่ได้หมายความว่า interior ในห้องนะ สิ่งแวดล้อมหมายความว่าบรรยากาศหรือ reference ที่เราใช้นะครับ reference ที่เราใช้เนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยน เพราะว่า ถ้าในต่อคิดไม่ออก ในต่อก็นั่งอยู่เงี้ย ในต่อคิดไม่ออก ในต่อก็พยายามคิด มันก็คิดไม่ออกไง ก็อย่าเป็นในต่อซะนะครับ นี่ก็เป็นวิธีของพวก lateral thinking นะครับ เขาก็ สอนวิธีคิดแบบมีขั้นมีตอนนะฮะ ที่ผมก็ได้เรียนมาแล้วก็เอามา ให้น้องฟัง อย่างสั้นๆแล้วกันนะครับ อันแรกคือเปลี่ยนมุมมองของตัวเอง ถ้าผมคิดไม่ออกเนี่ย บางทีผมคิดว่า เฮ้ย ถ้าเราเป็นนายเราอะสมัยเราทำงานใหม่ๆเนี่ย นายคนนั้นมันเก่งมากเลย มันชอบคิดอะไรได้น่ารัก แล้วก็สนุกเสมอ สวมวิญญาณ ต่างๆนะครับ นายเราจะ ถ้าเราเป็นคนนั้นเราจะคิดยังไงนะครับ แต่ใน ก็เป็นหมวกนี่หมายความว่าโรนะครับ ลองเป็นตำรวจดูซิคิดยังไงนะฮะ ลองเป็นตัวตลกดูซิจะคิดยังไง ลองเป็น businessman ดูซิเขาจะซอฟปัญหานี้ยังไง ก็คือการเอาตัวเราเนี่ยออกจาก ความเป็นตัวเราแล้วไปสวมวิญญาณคนอื่นแทนนะครับ เราอาจจะมีมุมมองที่ใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับ การเปลี่ยน reference รอบตัวเรา เมื่อกี้น้องคนหนึ่งบอกว่าเวลาคิดไม่ออกเนี่ยก็จะดูหนังสือใช่ไหมครับ บางคนก็ดู reference ดู Google ดูอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ การดู reference เนี่ยมันมี2ประเภท คือ1คือดู reference ที่มันเกี่ยวข้องกับงานที่เราทำอยู่ นะครับ ส่วนมากว่าถ้าสมมุติว่าเรากำลังพูดเรื่องความรัก เราก็จะ เห็นหมา ขี้เลื้อน เราก็จะ พลิกหน้าทันที เพราะมันไม่เกี่ยวความรัก เห็น ต้นไม้ก็พลิกหน้า พอเห็นหัวใจ หัวใจ ใช่แล้ว นี่ reference อันนี้คงจะมาใช้ได้ เห็นดอกไม้ สีชมพู เราอันนี้เอามาใช้ได้กับโจทย์ของเรา แต่จริงๆนะครับ ไอ้โจทย์อันนี้เนี่ย ไอ้ reference ที่เกี่ยวข้องเนี่ย มันจะพาเราไปสู่กะละมังเล็กๆใบหนึ่ง ซึ่งวนเวียนกันอยู่ที่ทุกคนทำหมดแล้ว solution ของเราจะออกมาคล้ายๆกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการหา reference ที่ ไม่เกี่ยวข้องกับโจทย์ของเราเนี่ยบางทีมันน่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวจะลองทำกันดูไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน อีกรูปมีไหมไม่มีนะรูป มีอีกรูปไหมหรือไม่มี ที่ต่างว่ามีรูปแปลกๆรูปหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ไม่เกี่ยวข้องเก้าอี้ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะ ผม เคยทำ exercise นี้แล้วก็เอารูปเรื่องนี้ให้โยงถึงความรัก บางคนก็ได้รูปต้นไม้ มีควายอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็มีหญ้าอยู่ แล้วเราบังคับว่าให้เบ่ง imagination เบ่งจินตนาการ ให้มันไปโยงกับความรักให้ได้นะครับ น้องลองนึกดูสิ มันจะโยงได้ไง บางคนก็ได้รูปเก้าอี้หักๆตัวหนึ่ง แล้วบอกว่าต้องไปโยงความรัก แล้วมันจะเกี่ยวความรักได้ไง เราจะ ignore มันถูกไหม เพราะเราคิดว่ามันไม่เกี่ยว แต่ไอ้ไม่เกี่ยวเนี่ย ถ้าเราโยงได้เนี่ย มันจะเป็น solution ที่แตกต่าง solution ที่ไม่เหมือนใครนะครับ ไม่ใช่เป็นกุหลาบสีชมพูหรือรูปหัวใจ ยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะ ที่เป็นต้นไม้แล้วมีควาย อุจจาระอยู่ด้วยใต้ต้นไม้นะฮะ กินหญ้าอยู่อะไรเงี้ย เขาก็บอกว่ามันเหมือนความรักที่ว่ามันมี give และมี take ควายก็ต้องกินหญ้าเข้าไปนะ แล้วมันก็ให้ออกมาเป็นปุ๋ย ถูกไหมฮะ นี่เขาก็สามารถตีรูปเนี้ยออกเป็นความรักได้ บางคนก็คนหนึ่งก็เห็นเก้าอี้ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นัก เขาบอกว่าเรานึกได้ไหมเราคิดเก้าอี้หักตัวหนึ่งเนี่ยไม่สมบูรณ์มันจะนึกตีความรักได้ไงวะ เกี่ยวได้ไงวะ แต่คนหนึ่งเขาบอกว่ามันเหมือนความรักที่ว่า ความรักนี่ไม่มีสมบูรณ์หรอก เหมือนเก้าอี้ตัวนี้เลยนะครับ มันอยู่ที่เราสองคนช่วยกัน ทำให้ มันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถโยงเก้าอี้หักตัวหนึ่งไปถึงความรักได้ แล้วตรงนี้ผม ตัวอย่างอาจจะง่ายไปนะ เวลาทำงานคุณอาจจะต้อง ไปหา reference แปลกๆที่ไม่เกี่ยวกับ topic ที่เราทำอยู่แล้วพยายามโยงด้วย ให้โอกาสมันหน่อยนะฮะให้เวลากับสิ่งที่เราดูเหมือนมันจะไม่ work นะฮะแต่ถ้าเราให้เวลามันมันอาจจะ work ได้นะครับ หมดเวลาจะมี exercise ให้ทำเล่นๆอันหนึ่งนะแต่ว่า สัก10 นาทีได้ไหมเพชรหรือว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็จะได้พอ ได้นะครับโอเคครับถ้างั้นก็ไม่มี exercise ครับ
ค่ะ เดี๋ยวตอนสรุปอีกทีก็ได้ค่ะค่ะค่ะเปลี่ยนบรรยากาศ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณต่อ
ได้หมด ครับ
สันติศิรินะคะ เราก็ได้แง่คิดมากมายโดยเฉพาะการทำงานครีเอทีฟอย่างมืออาชีพตัวดิฉันเองก็เพิ่งจะเข้าใจเนี่ยค่ะว่าเป็นทั้งมืออาชีพที่รับผิดชอบต่อลูกค้ารับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองในขณะเดียวกันก็เป็นศิลปินไปด้วยเนี่ยมันต้อง มีขั้นตอนและวิธีคิดอยู่เหมือนกันนะคะ